สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางเราขอแนะนำซิม AIS วันทูคอล เป็นซิมสำหรับเปิดเบอร์ใหม่ในช่วง 3-15 สิงหาคม 2563 เล่นเน็ตที่ความเร็ว 2 เมกแค่เดือนละ 120 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ใช้งานได้นาน 30 วัน ต่ออายุอัตโนมัติได้นาน 6 รอบ วิธีสมัครกดดอกจัน 777 ดอกจัน 9183 ดอกจัน 969105 สี่เหลี่ยมโทรออกสำหรับโปรดังกล่าว สามารถสมัครได้เฉพาะซิมใหม่แบบเติมเงิน เปิดเบอร์ สมัครได้ภายใน 7 วันหลังจากเปิดเบอร์สำหรับคนที่สมัครโปรดังกล่าว 2 เมกเดือนละ 120 บาท 30 วัน รับสิทธิ์ทันที สมัครโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง ในราคาเพียง 50 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 714 ดอกจัน 969105 สี่เหลี่ยม โทรออกสำหรับคลิปนี้หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ